ครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วสำหรับการแก้ไขเรื่องของเข็มขัดนิรภัยล็อกของ Honda Crv คันนี้นะฮะ โอเค นี่นะฮะก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะฮะเมื่อกี้ อ่า เอาออกไม่ได้นะครับติดนะฮะ นี่ครับประมาณนี้ โอเคนะฮะเรียบร้อยนะฮะสำหรับลูกค้าไหนครับที่มีปัญหาเรื่องของเข็มขัดนิรภัยล็อกนะครับ อยากจะทำการแก้ไขนะฮะก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้า ครับ
And I'm close to hit the ground. You said I'd fly away.
ครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถ Honda Crv นะฮะ มาทำการแก้ไขเรื่องของเข็มขัดนิรภัยล็อกนะฮะ อันนี้นะฮะแต่ส่วนมากจะล็อกนะครับ ก็เป็นบางครั้งนะฮะที่ไม่ได้นะฮะ โอเคนะฮะประมาณนี้นะฮะ ทำการแก้ไขให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศการแก้ไขเรื่องของเข็มขัดนิรภัยล็อกของ Honda Crv คันนี้กันครับ